หนุ่มศรรามฟาดหนักอดีตเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์อีกแล้ว บอกเลยไม่จบง่ายๆแน่ เลิกรากันไป 2 ปีกว่าๆแล้วสำหรับหนุ่มศรราม และอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์จนเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตที่ผู้คนให้ความสนใจ รวมถึงตลอดระยะเวลา 2 ปี ก็ยังมีประเด็นให้คนจับตามองอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามได้โพสต์ข้อความแจ้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าขณะนี้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของผมเกิดปัญหา เครื่องที่ตัวผมไม่สามารถโทรออกหรือรับสายได้ ยังไม่ทราบสาเหตุ หากมีใครใช้เบอร์โทรศัพท์ผมโทรหาณขณะนี้ไม่ใช่ผมนะครับ หากมีใครต้องการติดต่อผมเรื่องงาน หรือเรื่องใดๆ ให้โทรหาพี่ตัวเล็กผู้จัดการส่วนตัวของผม ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนโปรไฟล์ของ Instagram ครับผม ขออนุญาตรบกวนช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับซึ่งจากการโพสต์ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการที่โทรศัพท์มีปัญหาเฉยๆ ดูว่าไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่แล้วจู่ๆทางด้านหนุ่มศรรามก็ได้โพสต์ยาวเหยียดอีกครั้งถึงอดีตภรรยาเอาไว้ว่า ขออนุญาตชี้แจงนะครับ เรื่องปัญหาโทรศัพท์ผม เบอร์โทรศัพท์เป็นชื่อของอดีตภรรยาส่วนเครื่องและเบอร์ผมได้เป็นผู้ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มาโดยตลอด อดีตภรรยาได้กล่าวอ้างว่าโทรศัพท์ของตนหายจึงมีความจำเป็นต้องไปขอซิมใหม่ที่ศูนย์ โดยอ้างว่าจำเบอร์โทรศัพท์ที่ตัวเองใช้อยู่ทุกวันไม่ได้ จึงไปขอซิมใหม่กับทางศูนย์ อดีตภรรยาขอซิมซึ่งเป็นเบอร์ที่ผมใช้ทำงานและธุรกรรมต่างๆ โดยที่ไม่ได้แจ้งให้ผมทราบจนกระทั่งได้มีการเปิดเครื่องและรับสายของน้องชายผม น้องชายผมจำเสียงได้จึงได้มีการพูดคุยกัน หลังจากนั้นน้องชายผมพยายามติดต่อผมแต่ไม่ได้ จึงได้โทรมาแจ้งเรื่องนี้ให้ผมทราบกับแม่บ้าน หลังจากนั้นผมจึงโพสต์เรื่องโทรศัพท์ของผมเพื่อให้บุคคลที่ใกล้ชิดหรือติดต่องานทราบ เพื่อป้องกันปัญหาซึ่งอาจเกิดขึ้นเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับผมและลูกเหมือนที่ผ่านมา เพราะผมไม่ทราบเจตนาของอีกฝ่ายว่าทำไปเพื่ออะไร หลังจากโพสต์ไม่นานอดีตภรรยาได้นำซิมมาฝากคืนเอาไว้ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านขณะนี้ได้มีการพูดคุยและดำเนินการเปลี่ยนชื่อให้ผมมาเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เครื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องกราบขอบพระคุณแฟนๆที่ช่วยเหลือและให้คำแนะนำด้วยความเคารพ ข้อสังเกต 1. โทรศัพท์หายทำไมไม่แจ้งความ 2. ถ้าแจ้งความก็แสดงว่าจำเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองได้ แล้วจะมาขอซิมใหม่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ผมถือเครื่องทำไม โดยที่ไม่แจ้งผม ทำไมไม่ขอซิมใหม่เบอร์ของตัวเอง มีวัตถุประสงค์อะไร 3. จำเบอร์โทรศัพท์ที่ตัวเองใช้อยู่ทุกวันไม่ได้ เป็นไปได้หรือ 4. ถ้าน้องชายผมไม่โทรไป และจำได้ว่าเป็นอดีตภรรยา และไม่ได้แจ้งให้ผมทราบ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับผม ผมไม่สามารถใช้โทรศัพท์ติดต่อใครได้เลย หรือประสานงานที่รับผิดชอบไว้ได้ ชีวิตผมต้องการอยู่กับลูกแบบสงบ ไม่ต้องการความวุ่นวาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ